สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์กับผมเชฟสราวุธบุญสุวรรณเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาสอนและแนะนำวิธีการทำเมนูหมูปิ้งไข่เค็มลาวานะครับเราไปดูขั้นตอนและวัตถุดิบการทำกันได้เลยครับ ครับวันนี้เราก็มาพบกับวัตถุดิบและขั้นตอนการทำของเมนูหมูปิ้งไข่เค็มลาวากันนะครับวัตถุดิบของหลักๆของเราก็จะเป็นหมูบด150 กรัมหัวกะทิ20 กรัมน้ำตาลปี๊บ10 กรัมน้ำตาลอ้อย10 กรัมผงปรุงรส10 กรัม3เกลือนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทย15 กรัมซอสปรุงรส10 ml ครับซอสไข่เค็ม50 กรัมครับโอเคครับเราไปพบกับขั้นตอนการทำกันได้เลยครับโอเคครับเราก็มาพบกับขั้นตอนการทำกันนะครับลำดับแรกเราก็มาผสมหมูครับมาพวกเครื่องสมุนไพรและรสชาติกันก่อนนะครับเป็นตัวหมูบดครับแล้วก็ตัว3เกลือ พอเข้ากันได้ดีแล้วก็ปรุงรสชาติด้วย หัวกะทินะครับ ซอสปรุงรสผงปรุงรสใส่ตามอัตราส่วนได้เลยนะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลอ้อยเพิ่มความหอม แล้วก็นวดให้เครื่องปรุงมันเข้าไป ในเนื้อหมูนะครับ ครับเมื่อเรานวดหมูจนมันเหนียวได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการแบ่งหมูให้ได้6ส่วนนะครับเพื่อจะทำการสอดไส้ตัวซอสไข่เค็มนะครับหมู6ส่วนนี้เราจะเสิร์ฟหมูประมาณ3ชิ้นนะครับ แล้วเราจะสอดไส้ตัวซอสไข่เค็มไว้ตรงกลางสาเหตุที่เราต้องแบ่งเป็น6ส่วนเพราะว่าหลังจากเราเอาซอสไข่เค็มวางไว้แล้วเราก็จะเอามาประกบกันมันก็จะได้เป็น3ชิ้นนะครับ ถาดที่เราจะ ใช้พักหมูไว้ก็ให้ทาน้ำมันไว้สักนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้หมูมันติดตัวถาดนะครับ
Okay.
เราก็เฉลี่ย ครับในตัวซอสไข่เค็มนะครับก็จะมีส่วนผสมหลักๆดังนี้นะครับก็มีไข่เค็ม1ฟองนะครับไข่ไก่1ฟองไข่แดงเค็ม10ลูกรากผักชี10กรัมกระเทียมกลีบใหญ่10กรัมน้ำตาลทราย20กรัมเกลือป่น10กรัมน้ำมันพริกเผา150กรัมนะครับ นำทุกอย่างมาปั่นให้ละเอียดนะครับปั่นรวมกันให้ละเอียดแล้วก็นำไปตั้งไฟผัดให้หอมจนสุกได้ที่ชิมรสชาติที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเราก็ เทลงใส่ถาดภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วพักไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งแล้วก็ถึงนำไปแช่ตู้ฟรีซนะครับแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ
Okay.
ครับหลังจากที่เราแบ่งหมูเป็น6ส่วนเท่าๆกันแล้วนะครับเราก็จะมาทำการสอดไส้ตัวซอสไข่เค็มนะครับ มาประกบ ลักษณะนี้แล้วเราก็ นำอีกด้านหนึ่งมาประกบ นะครับหลังจากนั้นเราก็นำมาตกแต่งให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการให้สวยงามนะครับพยายามเน้นบีบตรงรอยต่อของหมูที่เราประกบกันให้มันสนิทนะครับเพราะว่าเวลาย่างตัวซอสไข่เค็มจะได้ไม่ไหลทะลักออกมา ประมาณนี้ครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราหมักหมูทิ้งไว้ที่เราปั้นเมื่อสักครู่สอดไส้ไข่เค็มเรียบร้อยแล้วเราหมักทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับให้ตัว รสชาติมันซึมซับเข้าไปในตัวหมูปิ้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการย่างกันนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับวอร์มกระทะให้ร้อนได้ที่ โอเคครับเมื่อกระทะร้อนได้ที่แล้วให้ลงน้ำมันพืชครับ หลังจากนั้นนำตัวหมูปิ้งที่เราปั้นไว้เป็นรูปทรงที่เราต้องการนะครับประมาณนี้ ลงย่างในกระทะได้เลยครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับจากนั้นให้เราอบทิ้งไว้ 3-4 นาทีนะครับ
Okay.
ครับเมื่อเราอบจนได้เวลาที่เรากำหนดแล้วเราก็ เปิดฝาหม้ออบขึ้นแล้วก็ พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ
Okay.
โอเคครับ ได้ลักษณะนี้ครับแล้วก็ใช้น้ำมันเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อบทิ้งไว้อีก3 หรือ 4 นาทีนะครับ
Okay.
โอเคครับเราได้เวลาแล้วนะครับตามที่เรากำหนดไว้เราลองมาเปิดดูกันนะครับว่าตัวหมูย่างเราเป็นยังไงครับ
Okay.
ครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวซอสไข่เค็มจะเริ่มทะลักออกมาบ้างตามรูของหมูที่มันสามารถออกมาได้ก็แสดงว่าตัวหมูย่างเนี่ยน่าจะใกล้จะสุกแล้วครับ เราก็ย่างต่ออีกสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้แล้วครับเพราะความร้อนน่าจะเข้าถึงด้านในแล้ว โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดแต่งลงจานกันนะครับ
Okay.
ครับตอนนี้เราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการจัดเสิร์ฟนะครับ ทางตัวเชฟเองจะเสิร์ฟเป็น หมูปิ้ง3ชิ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียว ยับนิดนึงครับ แล้วก็จะเป็นตัวของน้ำจิ้มแจ่วนะครับ แล้วก็เป็นผงไข่เค็มนะครับ ตัวผงไข่เค็มนี้เราก็ได้มาจากตัวไข่แดงเค็มนะครับ แค่เข้าฟิตให้แข็งตัวแล้วก็ใช้ที่ขูดชีสนะครับขูดให้เป็นฝอยๆลักษณะนี้เพื่อจะมาตกแต่งครับ
Okay.
ครับโอเคเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีนะครับส่วนตัวเชฟเองก็ติดตามได้ที่ Facebook สราวุธบุญสุวรรณหรือเพจMR Chef ครับสวัสดีครับ